เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากๆ ต้องยกให้บ้านฉัตรบริรักษ์ ซึ่งเรามักจะได้เห็นภาพความน่ารักของครอบครัวนี้อยู่บ่อยๆ โดยล่าสุดหนุ่มบอยได้โพสต์คลิปน้องวันใหม่ พร้อมระบุแคปชั่นว่าหลังจากตัดสินใจฮวบใหญ่ ก็ขึ้นไปแฮชแท็กกันเลยจ้า แฮชแท็ก ตื่นเต้นตัวเกร็งเหงื่อแตกไปเลยจ้า น้องสาวข้าเองทุกคน ซึ่งเหล่าบรรดาแฟนคลับก็ได้เข้ามากดไลค์ ส่งหัวใจให้รัวๆ พร้อมกับคอมเมนต์ว่าน้องเฮียบอยซะอย่าง เก่งมากเลยคุณวันใหม่ ความภาคภูมิใจของเฮียบอย เก่งมากๆค่ะ เด็กน้อยวันนั้น คนเก่งสวยน่ารักพูดเพราะในวันนี้ ขอให้หนูเจริญเจริญ เป็นที่รักของทุกๆคนตลอดไป น้องน่ารักเก่งมากค่ะ ต่อไปเฮียเฮียต้องได้ไปตามกรี๊ดน้องบนเวทีแล้ว วันใหม่เก่งมากลูก ต้องชื่นชมคุณแม่และเฮียเฮียด้วยนะคะ ที่สอนน้องเป็นอย่างดีค่ะ รักครอบครัวนี้นะคะ วันใหม่โตเป็นสาวแล้วจริงๆด้วย ป้ายไฟต้องมาแล้วจ้ะเฮียบอย